ก็จะเป็นการเล่นกันในบ้านลมที่ฮาร์เบอร์แลนด์นะฮะสำหรับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 23 สิงหาคม 63 ก็มาหาเพื่อนข้างหน้านะฮะก็มาได้เพื่อนต่างคนต่างมาเจอกันนะฮะแล้วก็มาเล่นก็จะมี ผู้ใหญ่กับก็จะเป็นพวกแม่ของเด็กๆน้องๆที่มาเล่นก็จะพาจับกลุ่มเล่นกันนะฮะแล้วก็พี่เลี้ยงนะก็จะมีพี่เลี้ยงนะครับ ก็จะเล่นกันครับ เล่นกันทั้งวันแล้วนะฮะตอนนี้ อันนี้ก็เรียกเล่นอะไรไม่รู้ มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งไปอยู่ข้างหลังยูโรไม่รู้ตัวเอ้าร้องเลยกรี๊ดเลยน้องผู้หญิงคนนั้น <laughs> แต่ยูโรหาไม่เจอแฮะ โอ้ มันอยู่เสวะ เฮ้ยห้องวะว่างั้นวะ มันอยู่เสวะมันอยู่เสวะเอาละเอาละหาไม่เจอเอาละหาไม่เจอแล้ว ให้หลับตานะหลับตานะ ก็จะมีแม่ของน้องๆนะครับมานะ อยู่ใส่วะ อยู่ใส่วะเอาละหาไม่เจอนะ ไหนละ เอาละหาไม่เจอยูโรต้องใช้ประสาทหูสิลูกแบบเนี้ย ต้องใช้ประสาทหูแล้วก็ การเดาการจินตนาการการคำทางนะเขาเรียกว่าจะอยู่ตรงไหน